Introducing first from the blue corner,
เบรกนี้ ต้องกระซิบดังๆนะครับห้าม
25 years of age with a fight record of 43 fights and 32 wins,
พลาดเด็ดขาดครับ กับเด็ดมวยเดือดในช็อตน็อกสุดโหด
11 losses คนนี้นะครับ ต่อยหมัดชุดได้ดีมากๆเดินหน้าไม่เคยถอย
คู่นี้ต่อยกันพิกัด 63 กิโลกรัมครับ
Representing Iran,
นักมวยจากอิหร่าน
Mustafa Tabtouzadh
ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณกันมากครับกับนักมวยคนนี้ครับมอสตาฟาทับทุกศาสตร์
และนักชกในมุมแดงของเรานะครับอายุ 23 ปีชกมาแล้ว 68 ครั้ง ชนะมา 48 แพ้มา 18 นะครับคนนี้หมัดหนักเข่าโหดบูสู้ดุดัน โอ้โห คนนี้น่ากลัวมาก ๆ เลยนะครับ จากพัทลุงประเทศไทย พันฤทธิ์ ไดมอนด์ 98
เก่งเจอเก่งหนักเจอหนักครับจับตาดูให้ดีครับ23กับ25ครับ168กับ175จั่วหัวตั้งแต่หัววันครับน็อกสุดโหดโหดแบบไหนครับอวยพรเขียวกุ้งครับบนเวที
แม่ถ้าเอากำปั้นมาชั่งกันได้นี่ทั้งคู่นี่ไม่ทราบว่าใครจะหนักกว่าใครเลยครับจับตาดูให้ดีเลยครับ แข้งซ้ายยังไม่ถึงครับพันฤทธิ์
มีดีทั้งคู่ครับ
ไต่ล่างไปก่อนครับ โอ้โหมาแล้วครับฮุกซ้ายมอสตาฟา หนักเร็วแล้วก็แรงนะครับ
สไตล์ของมุสตาฟาก็ชกไปก็เอานวมปาดตาปาดหน้าไปครับแล้วมารัวๆแบบนี้นะครับโอ้โห
โอ้โห
แม่ดูเสียงเชียร์ครับสะใจกันทั้งเวทีเลยครับ ใครพลาดเท่านั้นนะครับคู่นี้
คู่นี้ต้องบอกว่าดูแบบกลั้นหายใจดูนะครับไม่รู้ว่าช็อตเด็ดจะมากันตอนไหนนะครับดูครับหมัดรัวๆของมอสตาฟาครับ
ประเภทค้อนปอนทั้งคู่นะครับ ไม่ใช่ว่าทุบตึกนะครับไว้ต่อยหน้าครับดูครับ
สับล่างครับสับล่างให้พะวงโอ้โหอัปคัต
อ้าว ของใครครับ
ฟันยางร่วงนะครับพันลิตร
อ้าว
อ้าวของใครครับ
ไวมากครับสรุปแล้วเป็นของมุสตาฟานะครับ ของใครครับ
อ้าวยังไงกันแน่ครับ
ของพันลิตรครับแม่งงไปหมดแล้วครับ พันลิตรก็ไม่บอกว่าเป็นของผมนะครับ
ไปกันต่อครับนาทีระทึกใจกับเด็ดมวยเดือดครับ ใครจะได้ช็อตน็อกสุดโหดโอ้โหไต่ก้านคอนะครับพันฤทธิ์ มั่นใจในพลังกำปั้นเหมือนกันครับ ทั้งคู่ สายนำไปแล้วมาแล้วครับกำปั้นพันฤทธิ์มาแล้ว แม่แต่ว่ามอสตาฟานี่ก็สวนทุกช็อตนะครับ ตัดลำตัว ต่อยไปมือป้ายหน้าไปครับมอสตาฟาตามสไตล์ครับ
อ้าวทีต่อที ทีต่อทีครับ หมู่หรือจ่าหมู่หรือจ่าต่างคนต่างโดนครับ ทีมงานของมุสตาฟาบอกใจเย็นๆครับโยกไว้โยกไว้แต่ว่าพันฤทธิ์ตอดไปเรื่อยอ่ะ
โอ้โหเห็นแกออกมาแต่ละทีนี่เสียวจริงๆครับมอสฟา โอ้โหเอายังไงครับมาโอ้ร่วงเลยครับโอ้โห
โอ้ ยโดนครับพันฤทธิ์ โดนซ้ายหน้าของมุสตาฟาครับหน้าคว่ำไปแล้วครับ ดูทีมเชียร์ครับโอ้โหสะใจครับ ครับลุกขึ้นมาครับทางด้านของพันฤทธิ์ไดมอนด์98
โอ้โหไม่เคยเห็นภาพนี้เกิดกับพันฤทธิ์เลยครับไปดูกันต่อเลยครับ รัวแหลกไม่แหลกครับมอสฟาเข้าไปแล้วครับโอ้โห พันฤทธิ์ว่ายังไง
อ้าวอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับเวลายังเหลือเฟือครับ หนึ่งนับเสียแค่หนึ่งแต้มครับแม่มอสตาฟาก็เร่งเลยครับ
โอ้ยบวกกันครับอุ้ย
ดูจังหวะ เหวี่ยงกันครับเสียวไส้แทนครับ
แม่บอกแล้วครับคู่นี้ต้องกลั้นหายใจดูเอาเจอหมัดขวาครับแม่ถึงก็มีอาการครับมอสฟาร่วงเหมือนกันครับ
โอ้ โหเสียวไส้จริงๆครับ ผลัดกันโดนนะครับเอาละครับ50-50แล้วครับแบบนี้แลกกันอีกแล้วแลกกันอีกแล้วแลกกันอีกแล้ว
โอ้ย
โอ้โหเอาโดนหมัดหล่นครับ ว้า ต้องประคองปีกเข้ามุมทั้งคู่เลยครับ นวดเลยครับพันฤทธิ์ โอ้โหเดือดกว่านี้มีอีกไหมครับ
นี่แหละครับความมันของเด็ดมวยเดือดครับมาดูช็อตที่แลกกันไปแลกกันมาครับแม่ลูกนี้เสียหลักครับ
จะฟันศอกครับโดนเตะต้นขานะครับ แล้วดูจังหวะสวาปามกำปั้นซ้ายหน้าของมุสตาฟาเข้าไปครับนี่ครับ หมัดแรกหมัดสองครับสุดเลยครับ หน้าจูบพื้นผ้าใบไปแล้วครับทางด้านของพันฤทธิ์ แล้วหลังจากนั้นก็บวกคืนครับดูครับโอ้โหใส่กัน อย่างกับโกรธแค้นข้ามภพมาครับมา
แม่ลูกท้ายนี้ไปโดนศอกนะครับ ไปกันต่อครับเด็ดมวยเดือดครับ แม่ต้องบอกคู่นี้ต้องกลั้นหายใจดูเลยครับ ความโหดอยู่ตรงนี้ครับพันฤทธิ์กับมอสตาฟา
โอ้โห ถามในใจว่าเมื่อไหร่จะหวนกลับมาพบกันใหม่ครับคู่นี้
สับล่างครับสับล่างแพวงเหมือนเดิมครับพันฤทธิ์แผนเดิม มอสตาฟาไม่สนใจเลยครับใหญ่กว่าเดินเข้าจ้วงแล้ว แม่เจอกับใครไม่มีถอยนะครับแต่ว่าพันฤทธิ์วันนี้เจอกับมอสตาฟานี่โอ้โห ของหนักของแรงจริงๆครับ เจอศอกแล้วโอ้โหเจอบัดขวาครับโอ้โหแต่ว่าโดนไปยังไม่เป็นไรครับ
โอ้ ได้ลุ้นกันทุกเม็ดทุกช็อตเลยนะครับมวยคู่นี้ ไม่มีกลัวครับไม่มีใครกลัวใครเลยครับบนเวทีต่างคนต่างแลก โอ้โหดูแล้วมีความสุขครับโดยเฉพาะแฟนๆที่ชอบสายต่อสู้ครับ
เอาโอ้ยพันฤทธิ์ แม่ต่างคนต่างโดนต่างคนต่างเซเลยครับไปที่ของพันฤทธิ์บ้างครับ ต้องกอดก่อนเลยครับมอสตาฟา เจอพลังบุกตะลุยของพันฤทธิ์ สายนำโอ้โหขวาครับจิ้มลำตัวนิ่งไม่นิ่งครับ แม่แต่ว่ามีสวนตลอดครับ
ฟังบรรยากาศฟังเสียงเชียร์ดูก็แล้วกันครับอ้าวยางกันฟันหลุดอีกแล้วครับของใคร แม่ ของตัวเองของแบบฉบับหรือเปล่าครับ พี่เลี้ยงทีมงานดุแล้วครับ จะแก้เกมยังไงครับ หัวร้อนไม่ได้เลยครับพันฤทธิ์
มาใช้ศอกแล้วครับมอสตาฟา พันฤทธิ์ก็ศอกสู้เหมือนกันครับเอาฟันศอกมาฟันศอกคืนจิ้มลำตัวเอาโอ้ย้
โอ ยเรียบร้อยครับ
เจอซ้ายสวนครับ
หลับพิมพ์เลยครับเรียบร้อยไม่นับแล้วครับอวยพรเขียวกุ้งหลับสนิทเลยครับ เจอซ้ายบวกเข้าไปครับโอ้โห เป็นมวยขวาแต่ว่าซ้ายหนักมากครับแม่
แม่กำลังรุกไล่เข้าไปต่อยเลยครับทางด้านของพันฤทธิ์ครับ เจอทีเด็ดของมอสตาฟาทับทุกซาร์เข้าไป
โอ้โหทีมอิหร่านเฮกันลั่นเลยครับ
แหมอาเมียเซนคามารีก็มาครับวันนั้น
เดือดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับไปดูช็อตเด็ดครับ นี่ครับซ้ายหน้านี่ครับเคาะส้นๆครับ
โอ้ตวัดนิดัเดียวครับไม่น่าเชื่อครับ ศอกนำไปก่อนนะครับ จิ้มลำตัว โอ้โห จังหวะสะบัดหัวไหล่นะครับฮุกซ้าย
ซ้ายแคบๆเลยครับดูครับโดนศอกโดนลำตัวทำท่าจะมีปัญหามุสตาฟาครับนี่ครับแต่ว่าดักจิ้มซ้ายแบบนี้ครับ กระตุกหัวไหล่นิดเดียวครับซ้ายป๊อกเดียวครับดูครับ สั้นๆแคบๆครับลูกเก่งของเขาซ้ายเลยครับแบบนี้ปัง ไปตั้งแต่ซ้ายแล้วครับ
And your winner by way
และศึกนรกแตกครั้งนี้ครับ
knockout,
ชัยชนะเป็นของมอสตาฟาทับทุกซาร์ครับ เอาชนะน็อกพันฤทธิ์ไดมอนด์98ไปได้ในยกที่2